ครับมาดูแนวทางคือฮั่งเส็งนะครับฮั่งเส็งนี่จะเป็น2ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง24ตัวนะครับ มันมี2รอบนะครับคือเช้าบ่ายนะครับฮั่งเส็งใช้เลขอ้างอิงชุดที่6นะครับ ก็คือเลข46นะครับเลขเดียวกับในไลน์กลุ่มนะครับ นี่ครับฮั่งเส็งเช้าบ่ายวันที่22นะ2ตัวบนเลข46นะครับคำว่ารูดขึ้นลง24ตัวคือ46บวก24ได้70นะครับ46ลบ24ได้22นะครับ กดตั้งแต่22 23ไล่ไปถึง44 45 46 47ไล่ไปถึง68 69 70นะครับครบคือ4 49ตัวนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับไม่ต้องรูดครบก็ได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็ใน YouTube กับ Facebook ถ้าไม่ติดขัดอะไรผมจะลงไปให้แบ่งปันเฉลี่ยกันในวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับปีละ600 บาทตามอ่านได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็มันมี2รอบนะครับเช้าถูกคือหยุดเช้าไม่ถูกทบไปที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับคู่ ฮั่งเส็งนะครับ2ตัวบนนะครับ